สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็นำเรื่องเกี่ยวกับผลการประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเมื่อวานเป็นวันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ มาแจ้งให้กับทุกๆท่านได้รับทราบ เนื่องจากว่าหลายๆคนนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับผลการประชุมครม.ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเงินเยียวยาพี่น้องประชาชนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ รวมถึงมีหลายๆคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ท่านนายกได้บอกไว้ตอนแรกว่าจะมีการเพิ่มเติมให้จะมีการนำเข้าครม.ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันที่เรื่องแรกเลยก่อนละกันนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เป็นเพียงข้อสั่งการของท่านนายกเท่านั้นนะคะ ซึ่งท่านนายกเนี่ยได้มีการมอบหมายให้สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังแล้วก็สภาพัฒน์ไปคุยกัน ว่าจะมีแนวทางการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอย่างไรได้บ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ผู้ที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็รับอยู่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ เจ็ดร้อย บาท แล้วก็ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท ส่วน เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ยังเป็นเพียงแค่ข้อสั่งการของท่านนายกเท่านั้นนะคะ และที่ เราคาดกันว่าจะมีการนำเข้าครม.สัปดาห์นี้หรือเปล่านะคะ สรุปแล้วก็ยังไม่มีการนำเรื่องนี้เข้าครม.เพราะฉะนั้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ยังคงรับในอัตราเดิมก็คือ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อไปก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์ต่อๆไปจะมีการนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมไหม ซึ่งถ้ามีไม่ต้องกังวลนะคะ ทางข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบแน่นอนค่ะส่วนข่าวดีเรื่องต่อมาสำหรับผลประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการลดภาษีน้ำมันดีเซลลงลิตรละ สาม บาท นาน สาม เดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้คณะรัฐมนตรีได้มีการเห็นชอบปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล แล้วก็น้ำมันอื่นๆที่คล้ายกันนะคะ ก็จะทำให้โครงสร้างราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลปรับลดประมาณ สาม บาทต่อลิตรเริ่มตั้งแต่วันที่กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยรายละเอียดก็คือน้ำมันดีเซลแต่ละประเภทก็อาจจะปรับลดในอัตราส่วนที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ เพียงแต่ว่าก็จะอยู่ในอัตราลิตรละประมาณ สาม บาทนะคะ ก็มีการปรับลดให้ สาม เดือน ถ้าเกิดว่าน้ำมันมีการปรับลดลงไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่ง มันก็จะลดลง เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ข้าวของที่ช่วงนี้แพงขึ้นมากๆเนี่ย ก็จะลดลงนะคะ ก็จะช่วยให้ ประชาชนได้ซื้อของในราคาที่ถูกลงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องของประกันสังคมนะคะที่ ตอนนี้มีการปรับเพิ่มกรอบวงเงินสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนที่อยู่ในกลุ่มอาชีพกลางคืนนะคะ ซึ่งเขามีการให้ทางสำนักงานประกันสังคมในกรณีเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิงแล้วก็ผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐตรงนี้นะคะ เป็นการปรับเพิ่มจำนวนกลุ่มเป้าหมายก็คือจำนวนผู้ประกันตนเนี่ยเดิมสำหรับมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ มีผู้ที่ขอรับเงินเยียวยาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบเก้า คน ตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเก้า คนนะคะ ก็คือปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นไปประมาณ สองหมื่นแปดพัน คนแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีการแจ้งปรับเพิ่มกรอบวงเงินเรียบร้อยแล้ว โดยเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทสำหรับเยียวยากลุ่มนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมที่ประกอบอาชีพกลางคืน ก็ให้รอรับเงินเยียวยาได้เลยนะคะ ก็ได้รับ ห้าพัน บาทเป็นเวลา หนึ่ง เดือน ซึ่งตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ทางประกันสังคมจะมีการจ่ายให้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เพราะฉะนั้นใครที่ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว ให้สมาพันธ์หรือสมาคมรับรองเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้สิทธิ์ยังไม่ได้เป็นสีเขียวก็ให้เข้าไปอัปเดตเรื่อยๆในเว็บไซต์ของประกันสังคมได้เลยนะคะ และที่สำคัญต้องอย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ให้เรียบร้อย เช็คบัญชีให้ดีนะคะ เพราะตอนนี้เงินอนุมัติออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็คาดว่าจะมีการอัปเดตรายชื่อเราเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งจะมีการอัปเดตวันไหน มีการโอนเงินวันไหน เดี๋ยวทางเราก็จะรีบแจ้งให้ทราบที่นี่แน่นอนนะคะ หากใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากทราบเรื่องไหนคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ